เห็ดจ้า เห็ดออกอีกแล้วเนี่ย เห็ดสวยๆจ้ะ โอ้ยุงก็มากัดคุณป้าขาเลาะ เก็บตอนกลางคืนนะวันเนี้ย เก็บตอนกลางคืนจ้ะ เนี่ย คุณลุงเก็บไปก่อนหน้านี้แล้ว ไม่รอเลย นี่กำลังจะออก พรุ่งนี้ก็ได้เก็บอีก เนี่ย พรุ่งนี้เก็บอีกรอบนึง เหลือเยอะอยู่ พรุ่งนี้ได้เก็บอีกรอบนึง ดูยุงดิ บินให้ว่อนเลย ข้างล่างมีไหมเนี่ย ข้างล่างไม่มีให้ออกเลย มีแค่เนี้ย
แล้วก็นี่เก็บไปแล้ว
แล้วเนี่ยคุณลุงเก็บมาแล้ว ก็ราวๆ3 ขีดได้ที่คุณลุงเก็บมา นี่จ้า เรามาเก็บเห็ดกับคุณป้ารอบเช้า เมื่อวานเราเก็บไปแล้วเนาะ นี่ อันนี้ที่ว่ามันเมื่อคืนนี้เราดูแล้วมันยังเล็กๆอยู่ เช้ามามันก็จะบาน บานขนาดนี้เลยนะ เห็นไหม แล้วก็นี่นะ เรามีกี่ช่อเนี่ย 1 ช่อ 2 ช่อข้างล่าง 1 2 3 4 แล้วก็5
6
5 ช่อ
7
6 7
อันนี้ยังเล็กยังเล็ก
8 8 ช่อ มันต้องเก็บแล้วล่ะ เดี๋ยวมันไม่มีเพื่อน
ยังเดี๋ยวบ่ายมาเก็บ
เดี๋ยวบ่ายมาเก็บ เราเก็บเห็ดกับคุณป้านะคะ
อัปเดตแล้วล่ะ
เก็บอันนี้ก่อนจ้า นี่จ้ะ โอ้ย กำลังกินเลย สวยมาก นี่จ้ะ แงะออกก่อน เดี๋ยวหลง เมื่อกี้เราเก็บตรงนี้ป่ะ ตรงนี้ เดี๋ยวนะคุณป้านั่งเก็บก่อนคุณป้าก้มไม่ค่อยไหว โอ้ย โอ้ย อีเปียก อันเนี้ยหน้ามันเปิดมันเลย ไม่ออกเลยว่ะ ตัวเนี้ย เห็นปะ
ยังไม่ถึงเวลาออก
โอ้ยหนักเป็นขีดเนี่ย
มันต้องอย่างนี้หลายๆดอก ก้อนละดอก
เต็มกระแป๋งแล้วเนี่ย เก็บเห็ดเองปลูกเองเก็บเอง สนุกสนานเองจ้ะเพื่อนๆกินเองด้วย โอ้นี่จะดอกใหญ่มากเลย จะกอใหญ่มากเลยอันนี้เปล่าวะ
อืม
ละแป๊บเดียวลืมเลย <laughs> เหมือนกันไปหมด พรุ่งนี้ก็ได้เก็บ เก็บไว้เปล่า
ขุดทิ้งไปเลยขุดทิ้งไปเลยเสียแล้ว ปล่อยไว้ก็ไม่โต รีบแทงซ้อนแล้วเกิน รีบออกซ้อนมา
หมดแล้ว แต่อันเนี้ยพรุ่งนี้จะออก อันนี้สงสัยมันเป็นช้อนไม่โตแล้วมั้ง
อืม
เห็นมาหลายวันแล้ว
เดี๋ยวถ่ายวิ
แล้วมาดูคุณลุง ฉีดน้ำรดเห็ดกัน ถ้าไม่มีอะไรนะเนี่ยดูกระบอกใช้กระบอกแค่นี้ฉีด คุณป้าย้ายมาจากหน้าบ้านนะย้ายมาไว้หลังบ้านนะ
เป็น พ่นเป็นสเปรย์ ให้ความชื้น ใช้น้ำ ลดจากสายยางไม่ได้เพราะน้ำมันจะเยอะไปเข้า
น้ำแรงเข้าขวด ต้องให้เป็นละอองฝอยๆ
ก้อน ทำให้ก้อนเสีย
หน้าบ้านอากาศมันร้อนมันไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ย้ายมาหลังบ้านออกดีดี เก็บวันละกิโล แล้วก็ไปขายที่ตลาดด้วยนะวันไหนไม่กินน่ะ กิโลละ100
ก็เดี๋ยวอันนี้ฉีด
แล้วคุณลุงจะให้อบความชื้น เนี่ย โลงรอบโลงมัน เนี่ย โรงเห็ด ก็ให้มีความชื้น สามด้าน จ้ะ
ก็กับพื้น
เป็นหลังบ้านแล้วก็พื้น เนี่ยเอาละจ้ะ
อ่า